สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการสมัครเปิดบัญชีร้านค้า TikTok Shop หนึ่ง เบอร์โทรศัพท์ อีเมลหรือบัญชี TikTok สอง เอกสารในการยืนยันตัวตน สาม ข้อมูลร้านค้า ชื่อร้านค้า โลโก้ร้าน ที่อยู่และเบอร์ติดต่อคลังสินค้า ชื่อนามสกุลผู้ประสานงาน เลขที่บัญชีธนาคาร สี่ ข้อมูลสินค้า ชื่อผลิตภัณฑ์ รูปภาพสินค้า ไม่เกิน เก้า รูป คำอธิบายผลิตภัณฑ์ วิดีโอ ถ้ามี ตัวเลือกสินค้า ข้อมูลจำเพาะ สี น้ำหนัก ระบุเป็นกิโลกรัม ขนาดกว้างดอกจันยาวดอกจันสูง ระบุเป็นเซนติเมตร ระยะเวลารับประกัน ถ้ามี นโยบายการรับประกัน ถ้ามี เก็บเงินปลายทาง มี ไม่มี สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับทำโฆษณา TikTok Ads หนึ่ง ข้อมูลเบื้องต้นในการจัดทำโฆษณา ทางบริษัทจะดำเนินการปรับแต่งข้อความโฆษณาให้ตามเหมาะสม สอง ยู อาร์ แอล เว็บไซต์หรือแฟนเพจที่จะใช้ในการทำโฆษณา สาม กลุ่มเป้าหมายในการทำโฆษณาเช่นเพศวัยความสนใจพื้นที่จังหวัดและอื่นๆ สี่ เวลาในการแสดงโฆษณาเช่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือช่วงเวลาที่ต้องการ ห้า กำหนดงบโฆษณาที่ต้องการต่อวัน ขั้นต่ำ สองร้อย บาท